ท่านอาเข้มกล่าวได้ถูกต้องชะตาของพ่อหนูหามีคู่แท้หรือที่เรียกว่าบุพเพสันนิวาสไม่พ่อมีแต่คู่กรรมบ้างคู่รักคู่ร้างคู่คิดคู่แค้น
กุมารทอง แล้วน้าหงเล่า เป็นคู่อันใดกับพ่อแผนของเจ้า
น้าหงหรือน่าจะเป็นคู่รักคู่แค้นหรือคู่คิดคู่แค้นก็พอเรียกได้
ฮะอันใดนะน้าหงเนี่ยนะเป็นคู่รักคู่แค้นกับพ่อแผนของเจ้า
น้าหงจำที่ท่านชีปะขาวเล่าอดีตชาติของพวกเราได้หรือไม่เล่าอดีตชาติน้าหงเป็นนางมะลิทั้งรักพันแก้วหนักหนาต่อมาเปลี่ยนเป็นคับแค้นที่พันแก้วหายอมรับนางมะลิไม่ ดังนั้นเมื่อนางมะลิตรอมใจจนตายไปก็มาเป็นน้าหงในภพนี้น้าหงจึงทั้งรักและแค้นละคนกันไปเพลารักน้าหงก็ช่วยพ่อทำงานสุดชีวิตแต่เพลาแค้นน้าหงก็หึงพ่อหนูจนพ่อแทบสติแตกอย่างไรเล่านั่นแหละคือการแก้แค้นของน้าหงอย่างไรเล่า
นั่นแน่หัวหมูเข้ม นี่เองไปเอาความรู้จากที่ไหนมานะหรือจาก พ่อกุมารหรือเปล่า
นี่เจ้าสนิทกับพ่อกุมารจนสนทนากันเป็นเรื่องเหมือนดาวแล้วหรือ
ไปกุมารทอง
หาใช่ไม่ขอรับ เพลาว่างกระผมมักแวะไปสนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสขอรับท่านบรรสอน
ท่านรองขอรับ กระผมเห็นหัวหมูเข้มเข้าวัดแต่ครั้งแรกกระผมนึกว่าหัวหมูเข้มจะบวชซะแล้วขอรับ
ข้าหาบวชไม่ขำ ข้าเพียงเข้าไปเพื่อศึกษาหลักธรรมจะได้ตามท่านเจ้าเมืองทันไง เพราะว่าท่านเจ้าเมืองเนี่ยชอบกล่าวหลักธรรมกับพวกเรา
นึกจะบวชซะแล้วแหม
ดีแล้วล่ะหัวหมูหากข้ามีเวลาข้าจะทำเยี่ยงเจ้าบ้าง
ดีเลยขอรับท่านบรรสอน หากว่างเนี่ยสั่งกับผมได้ขอรับ กระผมจะพาท่านไปด้วยขอรับ
น้ำจ้ะ
ดื่มน้ำเถอะจะได้รีบกลับจวน
ขอรับ <laughs> กำลังกระหายเลย
นี่พวกท่านจะกลับกันแล้วหรือ
จ้ะแม่น้องสาว
อยู่กินข้าวกินปลาด้วยกันสักมื้อไหมเล่า
ไม่เป็นไรดอกพวกข้าต้องรีบกลับไปรายงานท่านเจ้าเมือง
ข้าขอถามหน่อย ที่พวกท่านมาที่นี่เพราะสาเหตุอันใดหรือ
อ๋อ มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้จวนพูดกันว่าที่หมู่บ้านนี้มีงูใหญ่รบกวนด้วยหรือ
งูใหญ่หรือ
ใช่ มีหรือไม่เล่าแม่น้องสาว
เออ เออ ถึงจะมีก็ไม่ทำอันตรายชาวบ้านดอก ไม่เชื่อท่านลองไปถามชาวบ้านดูสิว่ามีใครได้รับอันตรายจากงูใหญ่หรือไม่
ข้าก็มาหมู่บ้านนี้แค่เพียงวันเดียว ข้อมูลก็ไม่มากนักดอก
แม่น้องสาวจ๋าหากคราวหน้าท่านเจ้าเมืองมาเอง ต้องได้ข้อมูลมากกว่านี้นะจ๊ะ
ท่านเจ้าเมืองจากมาเชียวหรือ แต่หมู่บ้านนี้เล็กนัก
แม่น้องสาวท่านเจ้าเมืองน่ะไปทุกที่นั่นแหละที่มีชาวบ้านเดือดร้อน
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่หาเดือดร้อนไม่ พ่อข้าเป็นนายบ้านอยู่ที่นี่ถ้าหากว่าชาวบ้านเดือดร้อนพ่อข้าจะได้รับโทษหรือไม่
ไม่เป็นอันใดดอกแม่น้องสาว หากไม่มีใครทำผิดก็จะไม่มีใครได้รับโทษอันใดดอก
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น